สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เองนะครับตอนนี้พี่อาร์มได้ผจญภัยมาเจอหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน villager ซึ่งเป็นหมู่บ้าน villager ที่ถูกต้องนะครับสามารถทำ farm เหล็กได้สังเกตได้จาก golem ที่เกิดตรงนี้นั่นเองนะครับเอาล่ะสิ่งที่ต้องทำใน อี พี นี้นะครับก็คือล้อมรั้วหมู่บ้านนี้ซะป้องกันการบุกจากซอมบี้นะครับแล้วก็พอล้อมรั้วเสร็จเนี่ยเดี๋ยวพี่อาร์มก็จะเดินทางกลับไปที่บ้านนะครับไปเอาเหล็กเอานู่นเอานี่เอานั่นนะครับที่เราเคยขุดเมื่อ อี พี ที่แล้วกลับมาที่นี่นั่นเองนะครับสองภารกิจหลักๆนะครับ แต่ก่อนจะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเราก็ต้องมาสำรวจก่อนว่าระแวกหมู่บ้านนี้นี่มันมีอะไรบ้างแล้วเราต้องรับมือกับอะไรนะครับแต่แต่ก่อนหน้านั้นก็โดของก่อนครับไหนบ้านไหนมีสมบัติบ้างขอหน่อยของฟรีเราชอบสวัสดี creeper นี่แหละครับที่พี่อาร์มต้องล้อมรั้วเพราะว่ามันจะมีม็อบพวกนี้มาโจมตีชาวบ้านนะครับถ้าชาวบ้านตายหมดเนี่ย แผนการทำ farm เหล็กของพี่อาร์มก็จะล้มเหลวเป็นหมันทันทีเลยเพราะฉะนั้นต้องป้องกันหมู่บ้านนี้อย่างดีครับ เจอแล้วถ้ำซึ่งแน่นอนว่าพี่อาร์มไม่ลงไปสำรวจแน่ๆของเราไม่พร้อมอย่าบวกครับนอกจากจะไม่บวกแล้วก็ยังเอาดินมาอุดด้วยครับอย่าให้ตัวอะไรมันโผล่ออกมาได้ไม่งั้นเดี๋ยวหมู่บ้านเราพังเละโอ้ถ้ำอือหือเจอ spawn ซอมบี้ครับจุด spawn เขาอยู่ตรงนี้เลย เอาละเอ้ยเดี๋ยวนะ spawn มันติดหมู่บ้านขนาดนี้เลยเหรอ ถึงว่าซอมบี้ออกมาเยอะมากครับโอเคเพราะฉะนั้นเราทำตรงนี้ให้สว่างไว้ไม่ให้ซอมบี้เกิดได้ครับเราก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อุดมันทิ้งซะตรงนี้เก็บข้าวเก็บของที่ใช้ได้แล้วไปต่อเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ก็มีถ้ำเหรอ โอ้โห ทั้งถ้ำทั้ง spawn ซอมบี้ครับอยู่ติดกันเลยเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ตรงนี้ก็อุดทิ้งก็ดีนะ กันพวกไอตัวอะไรที่มันจะออกมาจากตรงนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราแซะดินตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเก็บดินพวกนี้ไปอุดปากถ้ำนี้ซะ กันไม่ให้มีตัวอะไรมันออกมาหาเราได้คือหมู่บ้านเนี้ยพี่ยามต้องป้องกันอย่างดีเลยนะจนกว่าเราจะทำ farm เหล็กเสร็จนะครับถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาชาวบ้านตายหมดเนี่ย หรือแบบตายจนเหลือแค่คนเดียวอะไรเงี้ย เราก็ไม่สามารถขยายพันธุ์ villager ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเน้นครับอ่าเนี่ยแหละเอาปลอดภัยไว้ก่อนก็คืออุดปากถ้ำไว้เลยครับถ้ำนี้ก็คือเดี๋ยวหาวิธีสำรวจทีหลัง ข้างล่างนี่ม็อบคงเยอะมากครับถึงเราจะลงไปสำรวจตอนนี้เราก็น่าจะตายอยู่ดีเพราะฉะนั้นปลอดภัยที่สุดคืออุดไว้ ดินก็ไม่ค่อยจะพอ เออพลั่วนี่ก็เดี๋ยวก็แตกเนี่ยเดี๋ยวพี่อาร์มว่าถึงจะเป็นพลั่วเหล็กก็เถอะท้องฟ้าก็กำลังจะมืดนะครับต้องไล่ปัก torch cobblestone เอามาทำกำแพงก็ยังไม่มีนะเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าล้นๆโล่งๆมากแล้วก็อยู่ติดกับภูเขาไม่พอมีถ้ำมีต่างหาก อย่างมืดและม็อบก็เกิดเยอะเป็นหมู่บ้านที่กันยากมากเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเราเจอหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านแรกและหมู่บ้านเดียวมันต้องใช้หมู่บ้านนี้แหละครับในการทำ farm เหล็กซึ่งเราโชคดีมากมันเป็นหมู่บ้านที่ถูกต้องอ่ะมันเป็นหมู่บ้านที่แบบนี่แหละจะทำ farm เหล็กหมู่บ้านมันต้องแบบนี้อะไรเงี้ยไม่ได้ครับต้องยังไงก็ต้องป้องกันหมู่บ้านนี้ให้ได้ คืนนี้อาจจะไม่ได้นอน อาจจะลุยกับซอมบี้อะไรเก็บคงเก็บของไปด้วยเพราะบางทีเนี่ยซอมบี้มัน drop ชุดเกราะนะครับอือหือซอมบี้มากันเบิ่มเบิ่ม มาดาบหินเนี่ยแหละบวกซอมบี้ โอ้ซอมบี้ทำไมมันมาเยอะจังเลยครับทำไมมันมาชอบอะไรกับบ้านหลังนี้ครับแล้วก็ตีเราอีกต่างหากนะ เฮ้ยซอมบี้พวกนี้ นู่นนะครับ golem กำลังไล่ซัดกับ skeleton อยู่เมื่อกี้ใช่ไหม ธนูเราก็มี มี golem คอยช่วยกันบ้านก็ยังโอเคอยู่นะครับทีนี้เราก็ไล่ปักไฟครับ ไฟเนี่ยปักไปเลยปักกว้างๆครับ ซอมบี้จะได้ไม่มาเกิดละแวกบ้านเรา มันก็ยังมีจุดมืดอยู่เยอะเหมือนกันนะนะซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้อง รีบไปจัดการปักไฟครับอืมซอมบี้ก่อทองเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูก่อนดูดีๆครับบางทีเราอาจจะโดนซอมบี้ลุมตายได้นะ ต้องดูจังหวะดีๆมาสู้กันในที่สว่างๆครับที่พี่อาร์มบอกว่าจะลุยกับพวกซอมบี้พวกนี้เพราะว่าพี่อาร์มอยากจะได้เกาะจากไอ้พวกนี้มานั่นแหละเนี่ยเนี่ยบางทีเราตีมันตายมันมีโอกาส drop หมวก drop แล้วอ่าหมวกมาแล้วหมวกฟรีครับหมวกทอง ซึ่งพี่อาร์มก็ทองทั้งตัวอยู่แล้วล่ะตอนนี้แต่เราสามารถนำหมวกมาหมวกทองมาแล้วก็ซ่อมได้ไง หมวกทองที่แตกบวกหมวกทองที่แตกก็จะพลังมันก็จะเพิ่มขึ้นไงครับมันก็จะดีแบบนั้นแบบนี้แต่ enchant หายนะก็จะแย่หน่อยโอ้โห golem golem จะแตกแล้วน่ะ golem โดนอะไรมาครับนู่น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  skeleton skeleton ยิง golem แตก skeleton สองซอมบี้ก่อทองหนึ่งครับเราจะสู้ยังไงวิธีสู้ก็คือให้ skeleton มันยิงโดนกันเองเฮ้ยชาวบ้านเดี๋ยวก่อนชาวบ้านอย่าเพิ่งอย่าฆ่าชาวบ้านแล้วทำไมชาวบ้านคนนี้มันยืนอยู่แถวนี้นายนายกลับเข้าไปในบ้านสิไปนอนเป็นทำอะไรก็ชาวบ้านตายเลยอ้าวนี่ไง skeleton skeleton ถ้ามันยิงกันเองครับมันยิงโดนกันเองมันก็จะยิงกันเองแบบนั้นนะครับเราต้องพยายามล่อให้ skeleton ตัวหนึ่งยิงตัวหนึ่ง ถ้าเกิดมีโล่นี่จะดีมากนะครับเอาโล่กันไว้แล้วให้ skeleton ยิงธนูไปโดนโล่เรานะครับ แล้วให้มันสะท้อนกลับไปโดนตัวมันเอง มันก็ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะเออนอนไปเพื่อนนั่นแหละดีมากปลุกมาแล้วเรานอนบ้างครับจะได้ข้ามคืนไปเลย ที่นอนไม่ใช่อะไรหรอกเหมือนกับว่าพี่อาร์มจะรับศึกไม่ค่อยไหวครับก็เลยพอดีกว่า แล้วก็มาค่อยมาเก็บงานตอนเช้าเดี๋ยวเราก็ไล่ปัก กำแพงนะครับ skeleton archer นี่มันปั่นจริงๆนะ แต่พี่อาร์มก็ยังพอรับมือได้ครับโล่ยังโอเคอยู่เริ่มกำหนดขอบเขตหมู่บ้านครับว่าเราจะเอาขอบเขตประมาณไหนกว้างหน่อยก็ดีนะรั้วที่พี่อาร์มเลือกใช้ก็เป็นรั้ว cobblestone นะครับ cobblestone แบบซื่อๆเฉยๆเลยขุดมายังไงก็ทำรั้วอย่างนั้นเลยครับไม่ต้องเผาไม่ต้องทำเป็น smooth stone อะไรทั้งสิ้นเรารีบครับด้วยความที่เป็นหมู่บ้านติดเนินเขาเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าต้องพยายามทำให้รั้วเรากับเนินเขามันห่างกันด้วยไม่งั้นซอมบี้นี่มันกระโดดข้ามเนินเขาข้ามรั้วเรามานี่พี่อาร์มเขาบอกว่ากรี๊ดนะ หมู่บ้านเนินเขาที่ไม่เคยขาด cobblestone ตอนนี้เรายังไม่มีลาวานะครับเพราะฉะนั้นเรายังไม่สามารถทำเครื่องปั๊มหินได้เราจำเป็นจะต้องขุดภูเขาเผากระท่อมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ torch สามารถปักบนรั้วได้นะครับปักลงไปแบบนี้มันก็จะสวยสดงดงามเพิ่มความสว่างป้องกันการบุกของซอมบี้การเกิดของซอมบี้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันทำให้เราเห็นซอมบี้จากข้างนอกได้ง่าย นั่นเอง จริงๆจะบอกว่าป้องกันหมู่บ้านนี้ก็ไม่ถูกต้องเรียกว่าพี่อาร์มมายึดหมู่บ้านนี้มากกว่าเพราะอะไรเพราะว่าหมู่บ้านนี้มันจะเป็นที่ farm ของพี่อาร์มครับไม่ว่าจะเป็นแตงโมข้าวสาลีมันฝรั่งแครอทฟักทองแล้วคนในหมู่บ้านนี้ก็จะไม่ได้มีอิสระนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเขาจะกลายเป็นคนที่พี่อาร์มเอาไว้ใช้เรียก golem ออกมานั่นเองนะครับ ก็ก็ farm เหล็กมันก็ต้องใช้คนเรียกออกมาใช่ไหมล่ะแล้วเวอร์ชัน Bedrock อ่ะมันต้องใช้ตั้งยี่สิบคนอ่ะมันทำยากกว่าจาว่าไงปักรั้วไปเรื่อยๆก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเริ่มเห็นอาณาเขตของหมู่บ้านชัดเจนแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูนะคืนนี้ซอมบี้จะบุกเข้ามาได้หรือไม่นะครับรั้วจะโอเคไหม สิ่งหนึ่งที่จะช่วยในการป้องกันการบุกของม็อบที่ไม่เป็นมิตรนะครับก็คือ คูน้ำนั่นเอง นี่ในสมัยอยุธยาเราก็จะมีกำแพงเมืองใช่ไหมแล้วก็มีคูน้ำคันดินนะครับซึ่งเรามีคันดินละขาดแต่คูน้ำ เราก็วางคูน้ำไว้ครับ ไม่มีม็อบประเภทไหนสามารถที่จะข้ามน้ำนี้มาได้แน่นอนซึ่งการป้องกันเมืองของเราก็จะง่ายมากขึ้นนะครับอ๋อเป็นไงนี่อย่างกับอยุธยานี่พิชัยสงครามนะนี่ ประตูเมืองพี่อาร์มก็เอาเป็น fence gate ธรรมดาครับแบบนี้เปิดปิดด้วยมือเรา อ่าแต่พวกซอมบี้ข้างนอกมันเปิดไม่เป็นนะ มันมันไม่ฉลาดครับแต่เราฉลาดไงมาโอเคครับตอนนี้ก็ล้อมรั้วล้อมรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่จบคลิปนะครับ อี พี นี้ยังไม่จบยังเหลือภารกิจกลับบ้านครับไปกลับบ้านกันตอนพี่อาร์มมาพี่อาร์มก็มาโดยใช้เรือนะ ขากลับก็จะใช้เรือเหมือนกันครับเราจะกลับไปที่พิกัดอ่าลบสี่สิบยี่สิบนะ บ้านเราอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ตอนนี้นะเราอยู่ประมาณลบสี่ร้อยกับอีกหกร้อยครับเรามาไกลมากนะประเด็นคือกลับบ้านตอนจะมืดเนี่ยมันก็จะเจอมงเจอม็อบอะไรมากมายแต่มาทางเรือก็สบายหน่อยก็คงไม่มีปลาฉลามพุ่งขึ้นมากัดเรือเราพังนะถ้ามีก็จะโหดเกินลงเรือสลับขึ้นเขาแล้วก็วิ่งกันยาวๆครับลบสี่สิบยี่สิบอยู่ข้างหน้าละพี่อาร์มทำทางลงไว้มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจำไม่ได้ มันไม่ใช่ลบสี่สิบยี่สิบนี่นะ มันประมาณสี่สิบหกสิบครับถึงว่าหาไม่เจอนี่ไงทางลงของเราอยู่ตรงนี้บ้านเราอยู่ข้างหน้าแล้วครับบ้านที่คุ้นเคยเมื่อจาก อี พี ที่แล้วบ้านในซอกหลืบซอกเขาของเราเอาไปแต่ของที่จำเป็นอาทิเช่นถ่านหิน เหล็กเพชรอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วก็ของที่ drop มาจากม็อบนะครับ drop มาจาก monster ต่างๆเอาไปให้หมดนะครับ เอาไปให้ได้เยอะที่สุดครับเพราะว่าบ้านหลังนี้เราจะทิ้งแล้วเราจะไม่กลับมาอีกแล้วนะครับ โอเคมาเช็คกันดูซิไม้ต้องเอาไปไหมโอเคเอาไป แร่ธาตุจำเป็นเพชรเพิร์ดเอาไปให้หมด เสร็จปุ๊บก็นั่งเรือครับกลับไปที่หมู่บ้านใหม่ของเรานั่นเองมันเป็นการกลับบ้านมาเอาของที่สะดวกโยธินเกินไปไหมเนี่ยแทบไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะครับแป๊บเดียวก็ถึงบ้านใหม่แล้วครับอ่ะเอาเรือเทียบท่าเสร็จปุ๊บตีเรือทิ้ง จริงๆเราควรทำท่าเรือตรงนี้ไหมเนี่ย จริงๆเราเดินทางโดยใช้รถรางใต้เนเธอร์น่าจะเร็วกว่า เสร็จปุ๊บก็เอาของเข้ามาจัดเรียงไว้นะครับ เพราะว่าเราได้เตรียมพื้นที่ตรงนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ย้ายของเข้าบ้านใหม่ เรียบร้อยครับ ภารกิจล้อมรั้วแล้วก็ย้ายของต่อไปนี้บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านใหม่ของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างจัดเตรียมไว้เป็นอย่างดี แล้วก็เตรียมตัวที่จะทำ farm ได้ครับ farm เหล็ก farm แกะ farm วัว farm หมู farm ข้าวอะไรต่างๆนะครับ ชาวบ้านก็โอเคละอยู่กันได้ครับ อยู่กันยาวๆตรงนี้ครับสำหรับวันนี้พี่อาร์มเกมเมอร์และเกม Minecraft ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดู ขอบคุณที่ติดตามการมาจนภัยในครั้งนี้ของพี่อาร์มขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กด Subscribe ครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม